สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสรยุทธเผยข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือปมคลิปเสียงอ้างแตงโมถูกทำร้ายจากกรณีที่บังแจ็คได้เผยคลิปอ้างว่าเป็นเสียงแตงโมเหมือนทะเลาะกับใครที่อ้างว่าแตงโมพูดกูไม่โอเคกับมันให้กูไปหามันทำไมและอีกเสียงหนึ่งเหมือนกับพูดว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นการกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณรู้ไหมมันผิดกฎหมายและมีอีกเสียงเหมือนคนร้องไห้พูดต่อว่าเราจะไม่ไปไหนหลังจากนี้จะไม่เลิกกันงานนี้สรยุทธสุทัศนจินดาก็ได้รายงานข่าวข้างต้นในรายการเรื่องเล่าเช้านี้และเผยว่าอันนี้เปิดเผยมาเหมือนทำให้เข้าใจว่ามีอะไรแต่ผมได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่ผมเชื่อถืออันนี้เป็นคลิปที่ความจริงมีภาพเป็นภาพกับคนอีกคนหนึ่งเป็นการคุยกันแล้วถูกเอาแต่เสียงมาใช้เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่ามันโยงกับเหตุการณ์บนเรือแต่ถ้ากู้มาได้จริงแหล่งข่าวของผมซึ่งผมก็เชื่อของผมคุณผู้ชมจะเชื่อผมไหมก็แล้วแต่เขาบอกผมว่าพี่คลิปนี้มันเป็นคลิปที่มีภาพและคุยกันมันคือคนละเรื่องก็เหมือนเขาถูกทำร้ายจิตใจเขาเป็นเพศแม่เธอเป็นเพศพ่อเหมือนเขากับตัวเองไม่ใช่อดีตคนรักของแตงโมด้วยที่พูดถึงโน่เนี่ยเป็นภาพที่คุยกันถ้าข้อมูลที่แหล่งข่าวคนนี้บอกกับผมเป็นความจริงก็แปลว่าคลิปนี้ถูกเอามาบิดให้เป็นอีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ